สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ฮักบั้งไฟสุผู้สุคนครับ มาเบิ่งครับโปรแกรมครับงานบุญบั้งไฟของทีมงานเรดาห์เหมผาขาวครับ ครับโปรแกรมครับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับบ้านหน้าอ่างคำครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับบ้านสมสะอาดอำเภอผาขาวจังหวัดเลย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บ้านหนองห้วยช้างอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครับบ้านห้วยเด้งอำเภอผาขาวจังหวัดเลย สามสิบ แล้วก็หนึ่งพฤษภาครับบ้านโนนสว่างอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ ต่อไปครับเป็นโปรแกรมครับเดือนพฤษภาคมครับสองห้าหกแปดนะครับ สองสามครับอบตผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย สี่ห้าหน้าซ้ำจวกครับอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู หกเจ็ดบ้านโนนปลาสร้างครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลย แปดเก้าสิบบ้านลาดอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย สิบเอ็ด สิบสองบ้านหินลับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู สิบสาม สิบสี่บ้านหนองกุงแก้วอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู สิบห้าบ้านหนองไผ่ใต้อำเภอหนองหินจังหวัดเลย สิบหกบ้านท่าอุทัยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู สิบหก สิบเจ็ดบ้านโนนสว่างตำบลกุดดินจีจังหวัดหนองบัวลำพู สิบแปด สิบเก้าบ้านเอราวัณอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบ้านห้วยป่านอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ อันนี้คือโปรแกรมของทีมงานครับเรดาห์เหมผาขาวครับพี่น้องครับกลับไปร่วมสนุกกันได้ด้วยครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบั้งหลบบั้งไฟเดี๋ยวจะนำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านั่นแหละครับสำหรับครับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ